สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manga Story กับเรื่องราวของบลีเทพมรณะกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาอ่านแล้วก็สปอยบลีเทพมรณะโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดที่ถูกตีพิมพ์ในนิตยสาร Weekly Shonen Jump เล่มล่าสุดกันครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำสรุปคร่าวๆไว้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ฉบับจริงลิขสิทธิ์เนี่ยมีให้อ่านในมังงะพลัสเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับโดยบลีเทพมรณะบทพิเศษใหม่นี้เนี่ยออกมาเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 20 ปีของบลีชครับซึ่งจะเป็นตอนพิเศษ 73 หน้าจบในตอนเลยนะครับแต่ว่าผมก็แปลมาจากภาษาอังกฤษอีกทีนะครับอาจจะมีการแปลผิดแปลถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับครับผมอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนจบของมังงะบลีชในตอนที่ 686 นั้นเนี่ยอิจิโกะนั้นได้แต่งงานอยู่กินกับอิโนอุเอะนะครับส่วนเรนจิแล้วก็ลูเคียนั้นเนี่ยก็แต่งงานกันเช่นกันครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยแฟนบลีชหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะแอบเคืองอยู่นะครับกับการจับคู่แบบนี้นะแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกมากมายนักนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองยังไงนะครับครับผมเรื่องเปิดมาที่ปัจจุบันนะครับที่อิโนเอะนั้นเนี่ยเธอกำลังส่งเจ้ายมทูตน้อยคุโรซากิคาซึอิเข้านอนนะครับซึ่งไอ้เจ้าคาซึอินั้นเนี่ยมันก็มีพลังยมทูตเหมือนกับพ่ออย่างคุโรซากิอิจิโกะนะครับในภาคนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นเจ้ากอนซึ่งเป็นวิญญาณดัดแปลงอยู่ในร่างของตุ๊กตาเหมือนเดิมครับแต่ถ้าพออิโนเอะออกไปเนี่ยเจ้าคาซึอิที่แกล้งหลับอยู่นั้นเนี่ยมันก็ได้โดดออกนอกหน้าต่างแล้วก็แปลงร่างเป็นยมทูตทันทีครับเจ้ากอนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ได้บอกประมาณว่าไม่ควรทำแบบนี้นะเว้ยไหนสัญญากับแม่แล้วว่าจะนอนไงแต่เจ้าคาซึอินั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แคร์อะไรเลยนะครับแล้วเจ้ากอนเนี่ยก็ได้ตามไปด้วยเช่นกันครับหลังจากที่ออกจากบ้านมาแล้วนะครับจากนั้นเขาก็ได้พบกับวิญญาณตนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ครับและดูเหมือนว่าเขาจะเผชิญกับความเหงาแบบสุดๆนะจากนั้นคาซึอิเนี่ยก็พาทุกคนเนี่ยไปยังหลังศาลเจ้าแห่งหนึ่งครับและเขาเนี่ยก็ได้ทำท่ามันจะอัญเชิญคาถาอะไรสักอย่างครับแล้วจู่ๆประตูมิติก็เปิดออกมาครับทุกคนและมีผีเสื้อนรกบินออกมานะก่อนแล้วก็วิญญาณตนนั้นเนี่ยต่างพากันอึ้งไปตามๆกันเลยนะครับแต่ว่าเจ้าคาซึอินั้นเนี่ยยังยิ้มร่าเฉยเลยนะแถมบอกว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในนี้แหละตรงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งประเด็นนะครับที่ต้องสงสัยนะครับภาพตัดกลับไปที่โซลโซซ i ตี้เมื่อประมาณ 3 ชั่วโมงก่อนครับอาบาราอิอิจิกะลูกของลูเคียแล้วก็เรนจินั้นเนี่ยก็กำลังฝึกวิชาอยู่กับมาดาราเมะอิคาคุอยู่ครับแถมอิคาคุนั้นเนี่ยก็ยังแอบดูอิจิกะว่ามาสายด้วยนะแต่ว่าเจ้าอิจิกะเนี่ยกับอิคาคุนั้นเนี่ยทั้งสองเนี่ยค่อนข้างมีนิสัยเลือดร้อนแล้วก็มีนิสัยคล้ายๆกันอย่างมากนะครับจากนั้นยูมิจิกะเนี่ยก็ได้ออกมาพอดีนะครับผมแล้วก็ได้พูดกับอิคาคุว่าวันนี้เนี่ยเราลืมอะไรไปหรือเปล่าภาพตัดกลับมาที่เรนจิที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับอิจิโกะครับถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะครับผมนั่นก็คือการเชิญอิจิโกะเนี่ยมาร่วมงานพิธีคอนโซเรไซที่โซลโซซ i ตี้ครับมันคือพิธีกรรมส่งวิญญาณครับที่ทำเพื่อหัวหน้าหน่วยที่ได้ตายไปในสงครามกับควินซี่ที่ผ่านมาหลังจากงานศพผ่านไปแล้ว 12 ปีนะโดยหนึ่งในพิธีกรรมนี้นี่ก็คือการจับฮอลโลในโลกของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มาฆ่าต่อหน้าหลุมศพครับซึ่งก็เป็นวิธีที่แปลกพอสมควรนะครับและสถานการณ์ตอนนี้ในโซลโซเซตี้นั้นเนี่ยก็เริ่มมีอะไรใหม่ๆครับหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนะเช่นทีวีหรือว่าเป็นมือถือที่มองเห็นหน้ากันได้ครับนั่นก็เพราะว่าหลังจากจบสงครามแล้วเนี่ยอุราระคิซิเกะนั้นกลับมาทำงานกับกองวิทยาการวิจัยครับและก็เริ่มทำสิ่งใหม่ๆด้วยนะครับและระหว่างนั้นครับผมรองหัวหน้าและก็หัวหน้าหน่วยทุกคนเนี่ยก็ได้รับการแจ้งข่าวจากมายุริครับในตอนนี้นี่เราก็จะได้เห็นลุคใหม่ของมายูริด้วยนะครับผมซึ่งก็ดูแปลกตาเช่นเดิมนะมายูรินั้นแจ้งข่าวเกี่ยวกับพิธีคอนโซเรนไซในคืนนี้ว่ารองหัวหน้าทุกคนเนี่ยจะต้องไปที่โลกมนุษย์เพื่อทำภารกิจและสิ่งที่เซอร์ไพรส์ตอนนี้มากนะครับผมนั่นก็คือหน่วย 7 ของลุงอิบะเทสึไซมอนเนี่ยแกนี่มีรองหัวหน้าคนใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีรองหัวหน้าคนใหม่อีกคนของหน่วย 8 นะครับผมที่เป็นผู้หญิงนะที่มาช่วยงานริสาจังนะครับซึ่งก็เป็นตัวละครใหม่ทั้งคู่ด้วยนะครับผมตรงนี้นี่น่าสนใจมากว่าอาจารย์คุโบะนี่ใส่ตัวละครใหม่เนี่ยเข้ามาเพื่อจุดประสงค์อะไรนะก็คงจะต้องตามกันต่อไปครับ และก็ระหว่างการแจ้งข่าวของมายูรินะเนี่ยอิจิกะเนี่ยแอบได้ยินเข้าครับแล้วก็เข้าใจว่าทุกคนเนี่ยกำลังจะไปเที่ยวที่โลกมนุษย์กันนะเขาจึงมีแผนที่จะตามออกไปด้วยครับและพอพวกรองหัวหน้าไปถึงโลกมนุษย์แล้วก็พบกับอิจิโกะเนี่ยพวกเขาก็ได้พูดคุยกันทั่วๆไปก่อนเริ่มภารกิจครับจังหวะนี้นี่อิจิกะก็แอบเปิดประตูมิติโผล่มาที่โลกมนุษย์ตามมาติดๆเลยแต่ทว่าก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนั้นได้เกิดขึ้นครับจู่ๆก็มีสิ่งมีชีวิตลักษณะประหลาดโผล่มาทางด้านหลังของพวกเรนจิแล้วก็พวกอิจิโกะครับสิ่งนั้นเป็นลักษณะคล้ายฮอนโลนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่นะอิจิกะที่อยู่ตรงนั้นเห็นท่าทีไม่ดีนะครับแล้วก็สงสัยว่าทำไมทุกคนถึงไม่สังเกตเห็นเลยจึงได้ตะโกนบอกพ่อของตัวเองนะครับผมแต่ก็ไม่ทันการครับเรนจินี่โดนโจมตีอย่างจังนะครับผมอิจิโกะตอบโต้ด้วยปฏิกิริยาตอบสนองนะครับผมโดยการฟันกลับไปรองหัวหน้าหน่วยทุกคนนี่ก็ตกใจนะครับผมนึกว่าเรื่องล้อเล่นนะทำไมไม่มีใครสังเกตเห็นเลยเว้นแต่ตัวของอิจิกะเองครับจังหวะนี้นี่พวกรองหัวหน้าทุกคนต่างกระจายกำลังในการต่อสู้ครับตรงนี้รองหัวหน้าหน่วยใหม่2คนนี้ก็มีซีนเท่อยู่นิดนึงนะครับแบบว่าเป็นการเปิดตัวอะไรประมาณนี้นะเรนจินี่กำลังจะไปร่วมต่อสู้กับทุกคนนะครับผมแต่ถ้าว่าจู่ๆนี่ก็มีโซ่โผล่ออกมาจากพื้นดินขึ้นมาดักจับขาของเรนจิไว้ครับและคนที่ปรากฏตัวออกมานั่นก็คืออดีตออกตาบาเอสปาดาซาเอลอพอลโลแกรนครับทุกคนเขากล่าวว่านี่เป็นวันที่มงคลอย่างมากแถมเขายังถามหาอิจิดะและก็มายูริอีกด้วยนะครับก็อย่างว่าแหละครับผมซาเอลอพอลโลนั้นเนี่ยได้ตายจากการต่อสู้ของ3คนนี้นะตั้งแต่ภาคฮุยโกมันโดแล้วนะครับเรนจินี่อึ้งไปเลยนะครับว่ามึงมาได้ไงวะเฮ้ยไม่ใช่มึงตายแล้วเหรอเขาก็ตอบกลับไปว่าใช่เขามาจากนรกเขาแปลกใจมากที่อิจิกะเนี่ยจับสัมผัสจากนรกได้และเริ่มโจมตีอิจิกะแล้วก็เรนจิครับผมแต่ทันใดนั้นเองครับผมอิจิโกะเนี่ยก็ได้โผล่ออกมาครับด้วยการฟันโซ่ของซาเอลอพอลโลไปหนึ่งทีนะอิจิโกะบอกว่าไปซาเรนจิรีบดูแลอิจิกะด่วนทางซาเอลอพอลโลนั้นได้เห็นหน้าอิจิโกะแล้วเนี่ยเขาก็ได้ตะโกนออกมาว่าเขาจะฆ่าอิจิโกะซะภาพนี้ตัดกลับไปที่โซลโซไซตี้นะครับผมขณะที่หัวหน้าหน่วยทุกคนเนี่ยมาพร้อมกันในพิธีคอนโซเรนไซนะ จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นนะครับผมนั่นก็คือจู่ๆเนี่ยก็มีละอองสีดำล่องลอยอยู่ในอากาศลักษณะคล้ายหมึกครับ เคียราคุกล่าวว่ามันคือสสารบางอย่างจากนรกมันเป็นเรื่องเล่าที่ยาวนานของ Soul Society และนี่คือบางสิ่งบางอย่างที่กำลังบอกเราอยู่เคียราคุบอกว่าความหนาแน่นของอนุวิญญาณเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณพลังกดดันวิญญาณโดยทั่วไปแล้วยมทูตใน13หน่วยพิทักษ์เนี่ยก็จะมีแรงดันวิญญาณอยู่ในระดับที่20นะครับพวกรองหัวหน้าจะอยู่ในระดับที่ 4-5 นะส่วนพวกระดับ3ขึ้นไปนั่นคือพวกหัวหน้าหน่วยครับโดยร่างกายของยมทูตเนี่ยประกอบไปด้วยแรงดันวิญญาณเมื่อตายแล้วแรงดันวิญญาณเนี่ยจะหวนกลับสู่พื้นดินของ Soul Society แต่ว่าความเป็นจริงแล้วยมทูตที่มีพลังกดดันวิญญาณระดับ3ขึ้นไปนั้นเนี่ยจะไม่หวนกลับคืนมาที่ Soul Society ครับเคียราคุกล่าวว่าเราเนี่ยไม่สามารถปล่อยให้พลังกดดันวิญญาณที่มีปริมาณสูงมากๆอยู่ใน Soul Society ได้แต่ภายใต้พิธีกรรมแห่งความตายของคนระดับหัวหน้าหน่วยนี้เนี่ยมันมีเหตุผลอื่นซ่อนอยู่ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ช็อกมากๆนะครับผมนั่นก็คือส่งวิญญาณไปที่นรกครับภาพตัดกลับไปที่ซาเอลอพอลโลเนี่ยกำลังฟาดฟันอยู่กับอิจิโกะอยู่นะและซาเอลอพอลโลเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันว่ามันคือความจริงนี่คือความใจดีหรือว่าความไม่รู้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพวกยมทูตเนี่ยกลับส่งเพื่อนของพวกเขาลงนรกด้วยมือของพวกเขาเองทางด้าน Soul Society ผู้ที่ได้ยินเรื่องนี้จากเคียวราคุนะครับก็ตกใจอย่างมากครับลูเคียเนี่ยวิ่งไปหาเคียวราคุด้วยความโกรธเลยนะครับผมแล้วก็ถามว่ามันคือความจริงหรือเปล่าเคียวราคุนั้นก็ได้แต่อ้ำอึ้งนะครับผมแล้วก็ตอบว่ามันก็อาจจะจริงแต่ว่าเขาเนี่ยก็กำลังตระหนักกับสิ่งนี้อยู่ทางฝั่งไซเอลพอลโลที่อยู่โลกมนุษย์เนี่ยก็ได้บอกว่าไม่ต้องเชื่อเขาก็ได้แต่การปรากฏตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าสมดุลนั้นได้ถูกทำลายลงแล้วพลังกดดันวิญญาณที่มหาศาลที่เคยปิดนรกไว้ของไอเซนและจูฮาบัตได้หายไปและยมทูตเนี่ยได้ส่งพลังกดดันวิญญาณมหาศาลไปนรกทีละคนทีละคนประตูนรกเนี่ยถูกไขออกจากด้านอื่นๆผู้ก่อตั้ง13หน่วยพิทักษ์อย่างยามาโมโตะเกนริวไซและอุโนะนะเนี่ยได้ตายไปและในที่สุดวันนี้แต่ระหว่างที่พูดยังไม่ทันจบนะครับผมไซเอลอพอลโลเนี่ยก็โดนดาบเสียบแทงจากทางด้านหลังครับและดาบนั้นมันก็คือดาบโซเกียวโนโคโตวาริของอุคิเดเกะครับไซเอลอพอลโลได้กล่าวว่าเป็นแกตั้งแต่แรกแล้วสินะอุคิเดเกะอิจิโกะเห็นแบบนั้นแล้วก็พึมพำนะครับผมว่าพิธีมันน่าจะยังไม่เสร็จนี่แต่ว่าไซเอลพอลโลนั้นเนี่ยก็ได้บอกว่ามันเสร็จสิ้นแล้วแกได้สังหารสัตว์ร้ายจากนรกไปแล้วและก่อนที่ไซเอลพอลโลจะจากไปเนี่ยเขาก็ได้มองไปที่ตาตัวแทนยมทูตของอิจิโกะที่ได้รับมาจากอุคิเดเกะอย่างมีเลสไนนะครับและเขาก็ได้บอกว่านรกเนี่ยอยู่ข้างๆแกเสมอและได้ทิ้งทวนคำถามให้อิจิโกะสงสัยว่าไม่แปลกใจบ้างหรือไงว่าผีเสื้อนรกที่เป็นสิ่งนำทางของยมทูตเนี่ยถึงมีคำว่านรกอยู่ในชื่อล่ะจากนั้นเขาก็ได้หายไปพร้อมกับประตูนรกครับพร้อมกับการทิ้งปมต่างๆไว้อย่างน่าสนใจนะครับ ครับผมก็ถือว่าเป็นอันจบตอนนะครับผมสำหรับ Bleach One Shot ครบรอบ 20 ปีนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่พีคมากๆพอสมควรนะครับทั้งได้เห็นตัวละครเก่าที่เคยคิดถึงนะแล้วก็มีตัวละครใหม่เพิ่มมาอีกด้วยแต่ผมก็ยังงงว่าจบแบบนี้เนี่ยยังไงมันก็ต้องมีต่อแน่นอนนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าแกเนี่ยจะมาต่อในรูปแบบไหนนะครับหรือว่าจะเป็นการปูทางเพื่อรอโปรเจกต์อะไรต่อไปอีกอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมหรือว่าใครมีข้อมูลแล้วก็สามารถแนะนำกันได้เลยนะครับที่แน่ๆ anime ภาคสงครามเลือดพันปีนี่ก็รอจนเหี่ยวแห้งหมดแล้วนะครับไม่มาซักทีนะเอาละครับผมยังไงก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับบลีชเทพมรณะนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงท้ายคลิปอย่างมากนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ